แอ แอ
เสียงไงพอมันเคิ้มๆอ่ะ มันไม่เคิ้มแล้วเนี่ยเมื่อกี้ยังนิ่งๆเลย ขี่จักรยานไปซื้อเหรอ
ตรงไหน
หน้าปากซอย
ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไร
เอ็ม
เกาเหลา
ฮะ
เกาเหลา
เกาเหลาแล้วเอาหมูหน้าปากซอยน่ะ
เลือดหมู
เล่นเล่นเก่งนะเนี่ยท่าทาง ถามด้วยไงจะเล่นให้ดู มันไม่หลับเราจะไปถูห้องยังไงมึงจะไปล้างขวดล้างอะไร
อ๋ออ๋อ
จ้ะ
ติดพุงว่า แข็งมาดิมา มา ฮะ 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 ฮะน่ะ
ชกมวยชกมวย ยังอารมณ์ดียังอารมณ์ดี
มันอาจจะนอนอ่ะ
ใกล้จะ5 โมง ไม่เอานอนเนี่ย ร้องเมื่อไหร่นอนเมื่อนั้นแหละ
มันอาจจะมอง
น่าจะมอง
อ๋อ คุยอะไรลูก คุยอะไร คุยอะไร ว่าไงคุยอะไร เอาจากคว่ำจากคว่ำ
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
จับคว่ำจับคว่ำ ติดหมอนติดหมอน
ติดหมอนไม่ติดติดศอกด้วย
เฮ้ย จับคว่ำจับคว่ำเดี๋ยวก็โมโห
เดี๋ยวโมโหเดี๋ยว
เดี๋ยวก็โมโห เฮ้ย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 คว่ำแล้วเฮ้ย ขามาคว่ำแล้วแต่ไหลไม่ไปหัวไม่ไป
ศอก
ติดติด ร้องแล้ว โอ้โห
ติดศอกไงศอกนอนถ้าไม่ติดศอกไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเอาเอา
อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเก่ง ดูดิดูดิเดี๋ยวค่อยจับนะ เอาลูกอีกนิดเดียว นี่ อัดคลิปเหรอ
เอามา
พอแล้วเหนื่อยแล้ว
เอาเหนื่อยแล้วพอแล้ว
พอพอพอลูกพอพอพอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อย